อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ๊ย
โอเค อ่ะพี่เต๋อพี่ใหม่ค่ะวัน
อ่ะ วันนี้ฮะที่มาที่ไปเลยค่ะกับ
จ๋า
My Production น่ะ
ครับ
My Media Production มายังไงก่อนคะ
เริ่มต้นจากว่าเราเหมือนเราสองคนเนี่ยครับทำงานอยู่ในวงการมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราก็แบบเหมือนได้มีประสบการณ์มีอะไรเยอะมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบอยาก
อ่าฮะ
จะถ่ายทอดสิ่งนี้ไปให้กับแบบเด็กรุ่นใหม่อยากจะเห็นแบบเหมือนเด็กๆแบบเหมือนแบบเติบโตขึ้นมาเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยนี่ก็เป็น
อืม อ่า
ไอเดียเริ่มต้นจากน้องใหม่เลยว่าก็อยากจะปั้นเด็ก
ใช่ ใช่ก็คือเหมือนเราอยากทำเขาเรียกว่าอะไรเราอยากทำซีรีส์อะค่ะก็คืออย่างพี่เต๋อเองก็
เขียน
เขียนบท
บทอะไรไป
คุณเป็นคนเขียนบทอยู่แล้ว
พันล้านเนาะ
อุ๊ยก็นิดนึง
ก็คือพี่เต๋อก็แบบเก่งเรื่องเขียนบทอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้มาทำซีรีส์ร่วมกันค่ะแล้ว
เออ
อืม
ในการที่เราทำซีรีส์ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า ดังนั้นตัวใหม่เองก็อยากจะแบบ ลองหานักแสดงเองแล้วเผื่อเราก็จะเอานักแสดงที่มาเล่นเรื่องเนี้ยเราก็แบบดูแลเขาไปยาวๆค่ะ
อืม
มีซีรีส์หลากหลายมากในประเทศไทยทำไมเลือกทำซีรีส์ยูริ
อ่า
สำหรับใหม่นะคะ
<chuckles>
หนึ่งแน่นอนแหละกระแสกำลังมาใช่ไหมคะก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของตัว business อะไรเงี้ยแต่สำหรับใหม่เองอะใหม่รู้สึกว่าใหม่ ชอบมากเลยเพราะตอนนี้อยากเล่น
อ่า
รอค่ายไหนติดต่อมาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าไม่มีใครชวนมาเลย
เขาอยากเล่นยูริมากเลย
ใหม่อยากเล่นใหม่อยากเล่นมากค่ะแต่ว่ามันแบบ
ใช่ เออ
ทุกคนก็จะโฟกัสเหมือนเราก็เลือกเด็กมาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกอย่างเราไปเล่นอะไรเงี้ย
เออ เออ
อืม
เนาะเราก็ยังเลือกเด็กๆใหม่ๆมาเล่นเลยค่ะก็เพราะว่าใหม่อะชอบเรื่องความรักที่มัน
เออ
หญิงๆอยู่แล้วก็เลยชวนพี่เต๋อมาทำ
อืม ครับ
พี่เต๋อก็ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าก็แบบ
พอมาทักคิดว่าจะทำซีรีส์ยูริแล้วโครงเรื่องเรื่องนี้ก็มาจากใหม่ด้วยเหมือนกันเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
มายังไงฮะสำหรับใหม่คิดว่าโครงเรื่องจะต้องเรื่องนี้เนี่ย ClaireBell เนี่ย
ใหม่รู้สึกมันเท่มากเลยแล้วใหม่ก็อยากเล่นมากใหม่รู้สึกว่าตัว
เออ
อืม
แคร์ character แคร์เป็นอะไรที่น่าเล่นมากแล้วก็ในเรื่องของแบบในที่ที่มันอันตรายแล้วก็ดูเหมือนแบบ ในคุกหญิงนะเราพูดถึงเรื่องของคุกหญิงใช่ไหมคะมันในคุกอะใหม่เชื่อว่ามันมีหลากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งในนั้นเองก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักเราก็หยิบตรงเนี้ยมาเล่าค่ะ
ที่ ครับอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ไป research นานไหมครับตัวพี่ใหม่เอง research
เออทำไมคิดว่าจะต้องเอาเรื่องเกี่ยวเรื่องในคุกมันมีหลากหลายทำมากเลยทำไมโครงเรื่องมันมาจากไหน reference มันมาจากไหน
คือ ก็อย่างตัวใหม่เองอะค่ะใหม่อะเสพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หนังเก่าๆหนังฝรั่งฮอลลีวูดที่มันแบบ
อืม
situation ที่มันเกิดอย่างเงี้ยค่ะในคุกอะแล้วใหม่รู้สึกว่ามันแบบประทับใจมากเลยอะมัน
อืม
ดูแล้วบางทีร้องไห้กินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่า
อืมครับ
อะไรนะ Green Mile อะไรอย่างเงี้ยมัน happy อะอะไร
อ๋อครับ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าเออมันมี inspiration กับ reference ที่แบบที่มันมาเยอะมากๆค่ะแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันต่อยอดไปเรื่อยๆเป็นยังไงก็เลยเกิดไอเดียตรงนั้นขึ้นมา
อืม
และชวนพี่เต๋อมา grooming ในฐานะ
ฮะ
ใช่ครับ
นักเขียนบทชวนพี่เต๋อมา
มา
grooming
grooming บทขึ้นมา
อ๋อ
grooming ไปหมดอะ
ครับ
ใช่ๆๆ
ใช่ครับ
เป็นไงพี่เต๋อกับเรื่องนี้หลังจากที่ได้ฟังไอเดียจากน้องใหม่แล้วมาในฐานะเราเป็นนักเขียนบทอะเนาะ
คือ จริงๆครั้งแรกสุดเลยผมที่ได้ฟังผมรู้สึกเอ๊ะ มันจะไปยังไงต่อคือเราไม่เคยไปข้อแรกคือเราไม่เคยแบบเหมือนทางยูริมาก่อนเลย
อืม
กับสองคือเรื่องราวในแบบเรือนจำหญิงมันยิ่งเรายิ่งห่างไกลมากเลยแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจคือว่ามันเป็นพื้นที่ที่คนจะรู้สึกว่าแบบเหมือน เป็นคนที่แบบเหมือนไปชดใช้ในความผิดมันเป็นแบบมันจะมีความแบบ หดหู่มีความแบบน่ากลัวแล้วเราอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าใน ที่นั้นมันมีความหวังเล็กๆที่เรียกว่าความรักเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจนะคนน่าจะอยากเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มต้นจากจุดนั้นนะครับที่น้องใหม่ส่งมาผมก็พยายามแบบพัฒนาขึ้นมาก็มีการ research ข้อมูลแล้วก็
ใช่
ค่อยๆเขียนต่อยอดต่อยอดขึ้นมาเรื่อย
ยากไหมพี่เต๋อเอาจริงๆในฐานะที่เราก็ไม่เคยเขียนบทเกี่ยวกับยูริมาหรอกผมเชื่อว่าไม่เคยเขียนแน่
ๆยาก
<chuckles>
ถ้าจริงๆก็คือยากเลย
เออ
ยากแต่ว่าก็ถือว่าสนุกที่ได้ทำมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นโลกที่เรายังไม่เคยไปแล้วเราก็ได้ไปลองเข้าไปสัมผัสดูก็รู้สึกว่ามันมี
อืม เออ
พอยิ่งเขียนไปยิ่งรู้สึกหลงรักตัวละครนะ
เออ
ใช
รู้สึกว่าตัวละครเขามีความน่ารักแล้วก็แบบลุ้นอะลุ้นตัวเขาอะอยากให้เขาแบบเหมือนแบบคู่กัน
่
ระหว่างตัวบทกับตัวนวนิยายไหนมาก่อนกันนะคือนวนิยายบอกจะมีน้องนักเขียนอีกคนมาช่วยเขียนนวนิยายให้ใช่
อ๋อใช่อันนี
ใช่ครับ
ไหมน้องแหม่ม้
บทเสร็จก่อนค่ะบทในเรื่องของซีรีส์อะ
น้องยะ ครับ
อ่าฮะ
แล้วก่อนที่จะทำซีรีส์ก็เลยอยากจะมาเล่าในรูปแบบของนิยายก่อนก็เลย
อืม
อ๋อ
ทำเป็นนิยายขึ้นมาก่อนใช่
ก็เลยเอามาพัฒนาเป็นนิยายอีกทีหนึ่ง
โชคดีได้ร่วมงานกับพี่ยาด้วยพี่ยาเก่ง
ใช่ครับ ใช่ครับน้องยาเขาก็ผมก็ให้อิสระเขาเต็มที่เลยครับคือเขาไม่ต้องตามบทที่ผมเขียนเลยเพียงแค่ยึดโครงเดิมไว้เท่านั้นเองแล้วเขาก็ไปเขียนในรูปแบบเขาซึ่งดีมากเลย
อ่าฮะ อืม
คือทุกครั้งทุกตอนที่อ่านรู้สึกว่าโอ้สนุกมากอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้มันมีจุดเด่นตรงไหนอะใหม่
จ๋า
มันมีจุดเด่นตรงไหนอะฮะสำหรับ
จุดเด่นของเรื่องนี้เหรอ
มันความแตกต่างจากซีรีส์ยูริเรื่องอื่นยังไงอะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะนะเพราะว่า
โอ้โห
จริงๆมันเป็นโจทย์แรกในการทำเรื่องนี้เลยครับว่าถ้าเราจะทำยูริเนี่ยเราอยากจะทำยูริแบบที่แบบยังไม่มีใครเคยทำข้อแรกแล้วก็สองก็คือมันต้องมีความแบบน่าสนใจในแบบที่เฮ้ยเรารู้สึกเราอยากดูอ่ะก็เลยเริ่มพอมันเป็นเรื่องในเรือนจำปุ๊บเนี่ยมันมีความน่าสนใจครับ
ใช่แล้วด้วยความที่มัน intense นะคะในมุมของนักแสดงอะ
อืม
เออ
ใหม่อยากทำอะไรที่ใหม่รู้สึกอยากเล่นก็เลยแบบเออ
อืม
โอ้ก็อยากเล่นนะเนี่ยเพราะว่ามันแบบ
ครับ
มันไม่เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันจะเป็นแบบ
คิดว่ามันจะเจาะตลาดยากไหมพี่ใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่วายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบรักเลยรักกันเลยหวานแหววเลยของเราดูแบบลึกอะพลังอะ
อืม
เสี่ยง
จริง
ใช่แต่ก็ชอบครับชอบอะไรแบบนี้
กล้า
<laughs> ครับ
เสี่ยงเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอะค่ะมันก็จะไม่ได้มีอะไร move forward ไปอะไรเงี้ยเราทำอันนี้แล้วเราก็ลองมาแบบ
อืม
explore ดูกันว่ามันเป็นอีก
ครับ
way นึงที่ผู้ชมชอบหรือเปล่าหรือว่าถูกใจใครๆหลายๆคนไหมแต่ถูกใจแน่ๆถูกใจไหม
อืม ครับ
อยากทำซีรีส์เรื่องนี้ก็คือสนอง
แล้วเรา
need ตัวเองด้วยใช่ไหมคะตัวของพี่ใหม่เองเลย
เออ
ก็ในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ในระดับหนึ่ง
คือถ้าหาแคนไม่ได้เดี๋ยวเล่นเองทำเอง
ใช่
เออทำไมเราไม่ลองแต่งแล้วเล่นเองดูแล้ว
ครับ
เออ
ให้พี่เต๋อกำกับไง
เออ
สั่งห้าม
ใช่ใช่
ทำไมคะทำไมคะ
คนไม่อินแล้วนี่
ใช่ครับคือผมมองว่าซีรีส์ <chuckles> ไม่ใช่เอ้ยญาติผู้ใหญ่อะไรเรา
มีญาติผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้มันคนไม่อินแล้ว
ญาติผู้ใหญ่ซะแล้ว
แรงมาก
คือในแง่ความเป็น <chuckles> ซีรีส์แบบยูริอะครับ
เออ
เขาอยากจะแบบเหมือนแบบโลกแห่งจินตนาการเขาอะอยากจะแบบเหมือนแบบเห็นแบบสองคนนี้ที่แบบเหมือนรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ทีนี้พอโลกจินตนาการของน้องใหม่ไปเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าผมโผล่เข้าไปในจินตนาการเรื่อยๆ
สมมติว่ามีเนี่ยจินตนาการหน้าใหม่อยู่อะ
มันก็ได้ไม่เต็มที่ฮะมันแบบมันเหมือนจิ้นได้ไม่เต็มที่
แต่มันจะมีคนเนี้ยลอยเข้ามา
ใช่ฮะ
เอ
อย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ใช่ปะ
มันก็จิ้นได้ไม่เต็ม
อ
มันจะแบบ
ที่
โอ้โห
ใช่ครับก็เลยแบบเปิดโอกาสให้แบบ
ต้องยุติความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งนะ
รุ่นใหม่
เออ
ตอนนั้นอะ
เออ เอออ่ะ
ๆอุ้ยเหรอ
อ่ะถ้าสมมติว่าปิดไฟพี่เต๋อไว้ก่อนเหลือแค่พี่ใหม่คนเดียว
โอ้โหปิดไฟเลยเหรอ
อยากลองไหม
ปิดไฟเลยเหรอคะ
เออปิดไฟไว้ก่อนนะปิดไฟไว้ก่อน
ต้องถามคนดูว่าโอเคไหมถ้าโอเคให้พี่เล่นได้พี่ก็จะลุย
ครับ
เออ
และต้องถามว่าผมเปิดไฟได้ตอนไหน
ก็ยังหวัง เออ
<laughs> ด้วยครับ
อืม
อยู่ในมุมมืด
พี่ใหม่ก็คือยังหวังที่อยากจะเล่นอยู่กับ
หวังค่ะหวังค่ะถ้าไม่มีคนทำก็เดี๋ยวทำเองก็ได้
อืม อะฮะแต่เรื่องนี้คือตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจจะเล่นเองสำหรับเรื่องนี้
อ๋อใช่เดี๋ยว
อะฮะ
เรื่องนี้
ขอเป็นเจดัน
อืม
สับเก่าไปปะคะ
ก็
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
อะฮะ
จะเป็นเจดันปั้นเด็ก
อืม
ใช่ถึงวัยแล้วที่เราต้องปั้นเด็กค่ะเพราะว่าเป็น
ก็ได้น้องนักแสดงมาแล้วได้ข่าวว่ามีได้น้องนักแสดงมาแล้วสำหรับเรื่องนี้
generation
ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าสุดท้ายยังรู้สึกว่าเรายังสามารถสำรวจไปได้เรื่อยๆครับว่าตัว
ไม่เชิงค่ะ
อืม
ละครสองตัวเนี้ย
ตราบใดที่โปรเจกต์ยังไม่เปิดกล้องทุกอย่างเกิดเปลี่ยนแปลงได้
เป็นใคร
ใช่
แต่ว่าเราก็เหมือนเด็กในค่ายเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
อยากให้เขาได้เล่นแหละแต่ทุกอย่างต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
อา
ครับ
ทุกคนใช่
เขาก็ต้องมา cast ว่าเขาเหมาะสมกับบทจริงๆหรือเปล่าด้วย
ใช่แล้วเขาก็ต้อง fight for it ด้วย fight for the role
ครับ
อย่างแพลตฟอร์มการ on air ล่ะคะมองไปตรงไหนยังไงบ้าง
เออคิดมองว่ายังไงกัน
มองไว้ทุกที่เลย
อา
ตอนนี้ครับคือตอนนี้เรากำลังแบบเหมือนแบบชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรที่มันแบบที่มัน
เป็นยังไง
เหมาะสมกับเรา
work กับเราที่สุดเลยที่
อืม
ใช่เพราะ
มันเหมาะสมที่สุดครับ
มันอาจจะมี condition หลายอย่าง
อืม
ที่เราแบบต้องการด้วยอะ
ไม่กังวลเรื่องการงบการลงทุนไหมครับ เพราะมัน
ไม่เลยค่ะ ไม่กังวลเลยค่ะ
<laughs>
ไม่กังวลเลยครับ
บ้านหนึ่งหลัง
ครับ
คือพอการทำผลิตซีรีส์หรือละครเรื่องเดี๋ยวนี้มันใช้งบต้นทุนสูงมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าโปรเจกต์แรกไงคะ
ใช่ครับ
อะฮะ
อืมครับ
อะฮะ
ค่ะมันก็เลยแบบ
กัน
ตอนนี้มีมามั้งยังครับสปอนเซอร์เข้าบ้างยังครับหรือยังเพิ่มเติมอยู่2คน
happy
<chuckles>
มีเข้ามาบ้างแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้สปอนเซอร์หลักยังเป็นเราสองคนอยู่ <laughs> ครับก็
ไม่แต่ก็มีค่ะมีบางคนก็แบบไลน์มาแบบ
ครับแต่ว่า
อืม
เยอะเยอะเยอะอยู่ค่ะหมายถึงว่าไม่ได้แบบ
อา
condition เยอะนะหมายถึงว่าเป็นก้อนเงินที่ค่อนข้างแบบเราเปิดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่ว่า
ใช่ครับ
เรายังรู้สึกว่า
เราสามารถแบบเหมือนแบบ
พัฒนามันไปได้มากกว่านี้ในเรื่องของบทอะไรด้วยค่ะ
พัฒนาไปได้ไหมหรือว่าใช่หรือว่าเขาสามารถแบบเหมือนมาอยู่ร่วมกับเราในฐานะแบบใดได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อาเป็น partner อย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
อันนี้เรียกเป็นธุรกิจครอบครัวได้ยัง
อุ้ยโห
อุ้ย
ไม่ได้ค่ะเพราะเขายังไม่ขอแต่งงาน
ก็
อา
อ่ะ จั่วประเด็นนี้มาแล้ว
อา
แล้วเดี๋ยวเขาก็ถามต่ออีกแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้มันครอบครัวไม่ได้
เลยไปแล้ว ครับ
ใช่
อ่
ครับ
ใช
แล้วเราเรียกถ้าธุรกิจอะไรอะถ้า
่
ธุรกิจคู่รักแล้วกัน
อย่างงั้นน่ะ
อ่
เออ
ธุรกิจแฟน
า
เออธุรกิจ
ธุรกิจแฟน
หรือมันเป็นการเริ่มต้น
ตอน
ธุรกิจลุง
ริเริ่มแล้ว
เออ
ธุรกิจลุงเหรอ
ลุงลิงธุรกิจ
เออ
ธุรกิจลุงลิงได้ครับ
ลุงลิง ธุรกิจลุงลิงลุงลิง
หรือนี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วพี่ใหม่พี่เต๋อ
หวังใจว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดี
ครับ ครับ
อืม
อย่างน้อยคือถ้ามันออกมายังไง ดีไม่ดีสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้คือใหม่ได้ลองทำ
อืม ครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วเหมือนการทำธุรกิจหลายๆอย่างของที่ใหม่เคยลองอะค่ะใหม่ไม่เคย
ใช่
regret หรือเสียใจทีหลังเพราะว่า
อืม
at least ใหม่ได้บทเรียนจากมันอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างข่าวดีต่างๆแล้วเมื่อไหร่จะมี
นั่นสิ
พี่เต๋อ
ฮะ
เฮ้ย
ครับ
ข่าวดีต่าง
เฮ้ย
ข่าวดีเหรอครับ
เริ่มดึงหน้าแล้วค่ะ
เริ่มไปทางนี้เริ่มไปทางนี้
ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเหรอครับ ข่าวดี
ๆข่าวดี
แล้วดูหน้าพี่ใหม่
ครับ
เกิดหลายๆรอบแล้วเกิดหลายครั้งแล้ว
อ๋อครับครับ
เออ
ซื้อ
อืม
ก็จริงๆ
หวยด้วยเหรอคะพี่
ถ้าเกริ่นล่าสุดที่มีการถามกันก็ เผลอๆที่2 อาทิตย์ที่แล้วเองนะ <laughs> ที่ถามกัน
ใช่ใช่
เออ
อยู่
เพิ่งผ่านมาเอง
ก็ยังคงเหมือนเดิมครับก็
เออ
ใจอยากอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ว่าก็เราก็แบบค่อยๆค่อยๆไปตอนนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะจริงครับ
เออ
อา
โปรเจกต์นี้เราก็ต้องทำด้วยกันคือเราก็อยากจะโฟกัสกับมันให้ดีที่สุดก่อนครับซึ่งถ้ามันประสบความสำเร็จก็
เออใช่ อืม
หลังจากนั้นก็ไม่แน่นะ
อา
อืม
ใช่ไหม
ก็รีบหน่อย
เออ
เออ
ก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เออ
อา
ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะ
ไม่เขินนะเนี่ย
จริงๆอ่ะไม่อะไรนะคะมันงานมันแบบ
ครับ ใช่งานเยอะครับงาน
ใช่มันแบบมันเยอะจนแบบ เออ มันเยอะแบบมันไม่ให้
มันแน่น คือ
แต่หลายๆคนก็บอกว่าเออสักทีเถอะคู่นี้สักทีเถอะ
หายใจเลย
เนาะ
ด้วย อายุอานามต่างๆระยะเวลาคบกัน
ตายแล้วอายุนาม
อุ้ยตายแล้วแรง
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อายุนาม
มากอุ้ยแรงมาก
แล้วก็ การคบกันด้วย
ครับ
อุ้ยแรงมากอายุเยอะแล้วพี
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อายุกำลังด่
เขาบอกพี่อายุเยอะ
คีรับ ไม่อันนี้ไม่ค่อยแรงแล้ว
แก่หรือเปล่า
เออจริงแรงทางนั้นแรง
ทางนี้แรงแล้วทางนี้แรง
อันนี้ขยี้นะ
กว่า
ครับ
อืม
ก็จริงๆก็เห็นด้วยครับว่า
อืม
ว่าอายุเยอะ
ก็ <laughs>
เห็นด้วย
จริง
ไม่ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ว่ามันก็แบบ ถ้ามันเหมาะสมก็จริงๆแล้วถ้ามันได้เริ่มต้นแบบการมีครอบครัวก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานี้คือจริงๆอย่างที่บอกมันมีอะไรให้ทำเยอะจริงๆครับ
เออ
เออแต่
มันโฟกัสเยอะมากครับแล้วก็ถ้าเอาเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแล้วเราควรจะลำดับความสำคัญ
อืม
เออ
อะไรไว้เบอร์หนึ่ง
อืม
แล้ว
ตอนนี้ก็มีลูก
ใช่ครับ
ของเราอยู่แล้ว
ใช่
เออ
3 คนในค่าย
ใช่เด็กๆในค่าย
เออเด็กๆในค่าย
ซึ่งลูก
ใช่ครับ
ก็เข้าฝั่งฝันไป2 คนแล้ว
ครับ
อ่า
เหลืออีกคนนึงเอามาเลยไหมคะ
เหลือหนึ่งคน
อะฮะ
อืม
เอาเลยไหมคะ
นะครับ เด็กๆมาเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวก่อนหรือว่าเดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตแนะนำลูกๆได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ
อามาเลยก็ได้ครับมาเลย
เพิ่ง
เอามา
ก็ได้ครับ
คลอด
เลยมาที่เด็กๆมา
แม่เพิ่งคลอดออกมาแม่เพิ่งคลอด
ครับ
อา
ลูกสาวล้วนเลย
สามลูกสาวสาม
บ้านนี้ลูกสาว
ครับ
คน
เยอะ
หนูอยู่
อาน้องขออนุญาต
เด็กๆโอ้
อาน้องใหม่กับพี่เต๋อแนะนำแล้วล่ะค่ะ
ลูกสาว
อ่ะ
ลูกสาวสามคน
ครับ
สวยได้แม่นะเนี่ย
อุ๊ยจริงเปล่า
เด็กๆ
เออ
มีหลากหลาย
เออ
ก็คือไม่ทับลายเวลาขายงานนะคะ
เออ
บอกทำไมก่อน
<laughs>
แล้วมี แนะนำตัวได้เลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมเบิลสิริวลีนะคะ
น้องเมเบิล
สวัสดีค่ะ แป้งจีประภาวลีค่ะ
แป้งจีครับ
สวัสดีค่ะอาห่วงณัฐวดีค่ะ
ห่วงนี่ครับ3 คนครับ
ใช่ 3 คนค่ะ
สามคนนี้ได้มายังไงฮะน้องใหม่ จริงๆแล้ว
ส่งเมล
เจอล้มล้มลุกคลุกคลานอยู่ก็หยิบขึ้นมา
อยู่แถวนี้แหละพี่เต๋อเลยดึงมาเลย
<laughs> ครับ
ส่งเมลเข้ามาเนาะค่ะ พี่ติดต่อไปวันนี้พี่ติดต่อไปใช่ค่ะก็จะมาแบบหลากหล
อะฮะ
ครับ
ายที่อ่ะแต่ส่วนใหญ่ใหม่จะแบบเป็น feel หาใน IG หรือไม่ก็เปิดอีเมลรับเด็กๆเข้ามาซึ่งก็รับเพิ่มนะคะเข้ามาได้ใช่ก็รู้สึก
อะฮะ อาอะฮะ
ดีใจมากที่ได้ดูแลน้องๆเพราะแต่ละคนมีความสามารถอันนี้คัดมาแล้วจากแบบ
อา
700,000 คนทั่วประเทศ ได้มา3 คน
แต่ละคนเป็นไงบ้างฮะกับการที่จะได้มามีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ใหม่มาอยู่ในค่ายกับพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดดีพูดดีพูดดีพูดบ้างน้องๆพูดบ้าง
ใช่ พูดดีๆ
คือตอนนี้เราสามารถแฉได้เลยว่า
เออ
เอาแล้ว
เป็นยังไงเอาแล้ว
ใช่
ค่ะเดี๋ยวหนูเริ่มก่อนก็ได้ค่ะ
เออ
ค่ะสำหรับส่วนตัวหนูอะดีใจมากๆค่ะที่แบบรู้สึกว่าแบบได้รับโอกาสตรงนี้ค่ะแล้วก็พี่ๆเขาแบบก็จะคอยแบบ
ครับ
สอนนู่นสอนแบบสอนหลายๆอย่างอะค่ะว่าแบบ ควรทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้ตัวเราแบบเหมาะกับงานประเภทต่างๆแล้วก็พัฒนาตัว
หนังเราอะ
เองให้ดีขึ้นค่ะ
ขายหนังหน่อยหนังจะฉายละ
ค่ะแล้วก็วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะฝากหนังภาพยนตร์ด้วยนะคะ Espresso ค่ะปณิธานหวานน้อย
โอ้นี่
นี่
ค่ะ
ครับ
เป็นนักแสดงแล้ว
มีหนังแล้วหนึ่ง
ใช่ครับได้เล่นแล้ว
มีหนังแล้วหนึ่งเรื่อง
เรื่อง
แม่ดีใจนะตาไหล
เรียบร้อยแล้ว
ได้เพราะว่าพระเลือก
<laughs>
งงไหมคะ
หรอคืออะไรอ่ะคือมัวเหรอ
ไม่เราจะให้เล่าเรื่องนี้เหรอยาวเลยนะเอาเหรอ สั้นๆเหรอคะก็คือเรื่องนี้ไม่ได้แคส แต่ว่าเหมือนผู้สร้างก็คือเอารูปนักแสดงไปแล้ว
พระเลือก
พระเลือกว่าโง่เฮง
เรื่องเลย
ถูกชะตาถูกโฉลก
มั้งคะ ถูกชะตาก็เลยเลือกเอาฟุก ใช่ค่ะก็ได้เล่นหนังแล้วเรื่องนึงค่ะ
เออ
อ่ะ
จริง
คนต่อไป
เห็นว่า
ดังๆพูดดังๆลูก
เอาของหนูก็จริงๆนะคะ
ใกล้ๆมานิด
แต่
ของหนูแบบว่า ตอนที่เข้ามาไม่คิดว่าจะได้เข้ามาด้วยค่ะเพราะว่ารู้สึกแบบ หุยพี่ใหม่เลยอะอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ
แต่ว่าพอมาอยู่ตอนแรกก็เหมือนแบบ เราก็แบบคิดว่ามันจะเหมือนค่ายอื่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าพอมาอยู่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันแบบอบอุ่นมากค่ะ
อ่า
แบบว่าพี่ๆดูแลแบบ
รีวอลขึ้น volume หน่อยลูก
เออ
เออ
volume ขึ้นหน่อย
โอเคค่ะ พี่ๆดูแลแบบดีมากๆค่ะ แบบว่าดูแล
ตะโกนก็ได้ลูกตะโกน
มีปัญหาอะไรก็ แบบปรึกษาพี่ๆได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็พี่ๆก็แนะนำทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกงานเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าต้องไป casting อะไรพี่ๆก็จะแบบสอนทุกอย่างเลยค่ะ ก็รู้สึกว่า
ฝากตัวด้วยนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากตัวด้วยนะคะ
เออดี
ตะโกนตะโกนเธอได้ยิน
ฝากตัวด้วยนะคะ
ดีมาก เอาแล้วกดดันแล้วคนนี้
กดดันแล้ว ก็เหมือนทุกคนเลยค่ะแบบรู้สึกว่ามาอยู่กับพี่ๆแล้วก็ได้รับความรู้ค่ะแบบ
จะร้องไห้เหรอห่วง
ไม่ได้จะร้อง
อ๋อนึกว่าจะร้องไห้
ผมจะร้องเหรอ เฮ้ยห่วง
เอาดี ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบได้เจอพี่ๆค่ะทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ไม่ใช่แค่แบบความรู้ในวงการนะคะ แบบการวางตัวหรือว่าแบบ นิสัยอะไรอย่างงี้พี่ๆเขาก็สอนด้วยค่ะ
ร้องไห้ด้วยเหรอ
แต่ว่า เด็กๆทุกคนยอมรับว่าไปเร็วมากครับเพราะวันนี้ไปด้วยมอเตอร์ไซค์เลยมาที่นี่เพราะรถ
อ่า
จริงค่ะ
ติดมาก
ใช่ค่ะ
รถติดมาก
เร็วมาก
ใช่ก็ขอฝากด้วยหวังจะมี อ๋อพูดไม่ได้เหรอคะแต่มีงานเร็วๆนี้ค่ะ
แต่ว่ากำลังจะมีผลงานในอนาคตเร็วๆนี้เลยครับ
ไม่ ไม่แต่เนี่ยโปรเจกต์ของเรา ClaireBell เนี่ยอ้อนแม่อ้อนพ่อกับแม่เธอหรือยังขอเล่นด้วยในโปรเจกต์เนี้ย
อ้อนทุกวันเลยค่ะ
ขอฝากตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูจะไป cast ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะ
คือแม้จะเป็นเด็กในค่ายก็ใช้มาตรฐานเดียวกันคือทุกคนต้องมา
ใช่ครับ
cast ให้ได้ต้องมา
ครับ
ใช่
cast
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะก็คือเอาจริงๆถ้าสมมติเล็งจาก character
อืม
คนนี้ก็น่าจะเป็นแคร์ได้อยู่
อ่า
แต่ต้องดูก่อนนะคะว่า acting ได้เปล่า
เดี๋ยวหนูจะไปสู้ค่ะ
อ่า
สู้ๆนะ
ค่ะหนูจะไปสู้ค่ะ
เดี๋ยวมีคน character คล้ายๆเรามา cast อย่างนี้ก็คืออดเหมือนกันนะ
อืม
หนูจะสู้สุดใจค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
อืม อย่างโปรเจกต์นี้มันจะเริ่มตอนไหนอะพี่เต๋อมันจะเริ่ม plan เคลียร์ plan ของโปรเจกต์เนี่ยครับ ClaireBell เนี่ย
ClaireBell ใช่ไหมครับ คิดว่าจริงๆถ้าในฝันเลยอยากเป็นต้นปีหน้าครับ แต่ว่าก็เผื่อระยะเวลาไว้ว่าอาจจะไปถึงเกือบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ที่เปิดกล้องนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเตรียมงานเยอะ
อืมอุ้ยทำไมพี่เต๋อใช้ระยะเวลาในการไอ้นี่พัฒนามาเยอะนานจังเลยเกือบ6 เดือนกว่าจะเริ่มเปิดกล้อง
คืออยากให้มันดีที่สุดครับข้อแรกเลย
อืม
แล้วก็ข้อ2ก็คือรู้สึกว่าเหมือนผมเคยผ่านการทำงานที่แบบเหมือนแบบเราต้องเร่งๆรีบๆอะครับหลายอย่างแล้วมันเวลามันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะมันกลับไปแก้ไม่ได้ครับเรารู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบให้มันออกมาดีที่สุดก่อนที่เราจะปล่อยมันออกมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม
ดังนั้นก็เลยค่อนข้างจะละเอียดมากขั้นตอน
แต่ สำหรับใหม่ใหม่รู้สึกว่าเร็วเร็วไปเพราะว่าใหม่เคยปกติใหม่ถ่ายหนังเขียนบทปีหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
เริ่มเพออะไรนะ
เริ่มพัฒนา
พีโป
เออ pre ก่อนใช่ปะคะ pre ก่อนปีหนึ่งแล้วก็ถ่ายแล้วค่อย
ครับ
Production
โพอีกปีนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาเคี่ยวกับมันอีกอะไรเงี้ยไม่งั้น
อืม
มันจะเร็วไปอะ
อืม
นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากหวังตั้งความหวังกับมันมาก
โปรเจกต์แรกอะครับเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายเราของเราสองคน
คาดหวัง เขาคาดหวังให้คนเอ็นดู
อืม
จะได้มีเวลาไปดูแลลูกต่อ
<laughs>
เนี่ยค่ะมีลูก3 คนเนี่ยค่ะใช่
นะฮะ
อ่ะผมว่าลูกโชว์เขาสิ
เออ ให้ก็ให้ฝากก่อนเลยดีไหมให้ไปฝากโปรเจกต์นี้ก่อน
ร้องเพลงโชว์สิร้องเพลงโชว์
อ่ะเดี๋ยวฝากโปรเจกต์นิดนึง
ฝากโปรเจกต์นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยใหม่พี่เต๋ออีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เอาใหม่พี่เลยเหรอคะได้ค่ะ
ไอ้อะ อ่ะงั้นฝากโปรเจกต์นี้ก่อนใหม่พี่เต๋อ
ก็ขอฝากโปรเจกต์ ClaireBell นี้ด้วยนะคะฝากนิยายด้วยค่ะก็สามารถมาซื้อได้ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะกับทาง Lily House เลยค่ะก็จะมีบูธอยู่แต่ว่าถ้าหลังจากนี้นะคะถ้าใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค่ะ
ครับ อืม
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับโปรเจกต์แรกของ